ท่านผู้ชมครับ เวลาเราเข้าใจวันนี้มากขึ้นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปในวันอาจารย์ตรินท่านบอกนะใกล้เวลาของจริงที่สุดเราจะรู้ความจริงมากที่สุด เพราะยิ่งนานไปมันจะยิ่งดื้อด้านยิ่งโกหกเนียนยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่วันแรกๆอ่ะมันจะเก็บอาการและการโกหกไม่หลุดเรียกว่าจับหลุดออกมาให้เราได้เห็นทั้งหมดนะครับ
ยิ่งเปลี่ยนไปเออ ค่ะ
ปรากฏว่าพอเรารู้ความจริงอะไรบ้างท่านผู้ชมทบทวนดูนะครับ หนึ่งในช่วงไม่กี่เดือนมาเนี้ยสองเดือนมาเนี้ย คนบนเรือหลายคนเลยบอกว่า เมาหนักใช่ไหม
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
คนแตงโมเมาหนักดื่มเยอะมาก
ต้องไปกินเหล้าสามชั่วโมงก่อน
ต้องไปกินเหล้าสามชั่วโมงก่อน
ค่อยมาจำลองจำลอง
แล้วก็คุมเหมือนพูดง่ายๆคือหลังจากเราทดลองแล้วตกน้ำแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็ไปโทษว่า คือมันไม่สมเหตุสมผลนะที่จะไปนั่งปัสสาวะก็ไปคิดมุกใหม่ว่าต้องเมาเหล้าหนัก
ใช่
จนขาดสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
พวกคุณไปพูดว่าเพื่อนดื่มเหล้าปัสสาวะท้ายเรือตกเรือเสียชีวิต เอาล่ะครับคุณอาจจะจำกันไม่ได้แล้วว่าคุณเคยพูดอะไรกันไปบ้าง วันนี้ผมจะถอด เท่าที่มีเวลาในเวลาอีกประมาณสักไม่เกิน สี่สิบนาทีตอนไม่ถึงไม่ถึงแล้วด้วยยี่สิบห้านาทีตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมขออนุญาตไปที่วันบันเทิง นะครับในคลิป YouTube ตอนนั้นเขาได้อัดเทปครั้งแรกเลยที่เปิดใจคุณกระติกและคุณแซนสัมภาษณ์ด้วยกัน และพอเราเข้าใจทั้งหมด ตอนนี้นะครับผมขอจะทำความเข้าใจว่าเข้าใจอะไรบ้างนะ หนึ่งเราเข้าใจกันตรงกันใช่ไหมครับ ว่าหัวเรือ ที่อยู่ข้างบนเรือเนี่ย มีคุณกระติกและคุณ และคุณปอใช่ไหม
อืม
อันนี้หนึ่งนะ แล้วก็สองก็คือคนบนเรือมันไม่ครบ หกคน
ค่ะ
ตั้งแต่ใต้สะพานสังฮีจริงหรือไม่นี่สองนะ สามแตงโมโทรศัพท์ไปไหน
อืม
วันนี้เราเริ่มเปิดท่านผู้ชมเริ่มรู้ความจริงในสิ่งที่มันไม่เหมือนสามปีที่แล้วมากขึ้นแตงโมไม่ได้ดื่มเหล้า
ใช่
ปัสสาวะท้ายเรือไม่เหมาะเพราะเปียกทั้งหมดเปียกทันทีด้วยไม่ใช่เพราะว่าลุกขึ้นมาแล้วจะเปียกนะครับ
นั่งก็เปียกแล้ว
นั่งก็เปียกแล้ว
เออ
มันไม่สมเหตุสมผลที่จะไปนั่งตรงนั้น นะครับและดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่อย่างไรแต่เมื่อเราดูย้อนกลับไปเราจะเห็นความแปลกประหลาด ดังที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ หนึ่ง กระติกเป็นเพื่อนปอสนิทแนบแน่นกันมานานแล้ว
อืม
ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
นะครับผมเช็คหลายสายแล้ว รู้จักโมแข น้อยโหน่ง ส่วนแซนเป็นตัวสำรอง แขกลับจากเชียงใหม่ไม่ทันจึงมาไม่ได้จึงชวนแซน เพราะว่าคนน้อยไปไม่สนุกนัดกันถ่ายรูปจุดเริ่มต้นจึงนัด สิบหกนาฬิกา ต่อไปนี้คลิปที่สัมภาษณ์กันแถลงข่าวคุณกระติกและคุณแตงโมเอาทีละประโยคทีละสิบวินาที
ค่ะ
เริ่มต้นจากนาทีที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ น ถึงนาทีที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ น ผมจะย้ำว่า คุณกระติกพูดว่าปอมีเรือสองลำครับ คงจำไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
<chuckles>
ไปลองฟังดูครับเชิญครับ
ก็ออกมาพร้อมกัน ก่อนหน้านั้นก็มีการแจ้งทุกคนนะเอ้ยปอมีเรือ อยู่สองลำนู่นนี่นั่นเงี้ยไปลงไหมอะไรเงี้ยเออทุกคนคือ say yes หมดอะไรเงี้ย
ครับเอาเป็นว่าปอมีเรือสองลำนะครับ
อืม ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมเมื่อสาม สามปีแล้วเราไม่รู้ว่าเรานึกเป็นเรือของปอ
อืม
วันนี้เรารู้ว่าเรือลำหนึ่ง
อืม
เป็นเรือของก๊อฟ
ไม่ใช่ของปอ
ไม่ใช่ของปอผมก็สงสัยต่อแล้วกันนะครับแล้วลำที่สองเนี่ยเป็นของใคร
ค่ะ
นะ
มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
และมันอยู่ไหนและเป็นของก๊อฟไหม
เออ ค่ะ
หรือเป็นของปอจริงๆหรือเป็นของคนอื่น
ค่ะ เออ
ที่เรายังไม่รู้ แต่บอกว่าปอมีเรือสองลำ อันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อที่สองมาดูกันเขาบอกว่า จ๊อบโรเบิร์ตไม่สนิทนะครับ และปอก็แจ้งก่อนเพราะเห็นว่า แสดงว่ากระติกกับปอเนี่ยสนิทกันที่สุด
อืม
กระติกกับปอนะครับ มาดูนาทีที่ สองจุดศูนย์ห้า ถึง สองจุดสามหนึ่ง น.เชิญครับ
เจอเพื่อนปออีกสองคนแต่ปอเขาแจ้งก่อนนะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยว กูเอาเพื่อนไป สองคนนะแต่เราก็เข้าใจใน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  ฝั่งเขาอะว่าไม่งั้นเขาจะเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วนอกนั้นผู้หญิงหมดเลยสี่คนอะไรเงี้ย อ่าแต่แต่โหน่งนี่มาไม่ทันนะโหน่งโหน่งนี่คือติดงานวันนั้นด้วยก็จะกลายเป็นเหลือสามคนแล้วอันนี้เล่าข้ามไป ถึง
เอาละทีนี้ประเด็นถัดไปครับ คือเรื่องปัสสาวะ คืออะไรครับ คือสงสัยว่าคุณแตงโมจะมาเหตุในการปัสสาวะท้ายเรือได้
ค่ะ
ก็ต้องไม่ปัสสาวะที่ร้านครัวตานิดใช่ไหมครับ
ใช่
มันถึงจะสมเหตุสมผลถ้าเขาจะ ถ้าเขาจะเมคเรื่องอ่ะ ปรากฏว่าเราดูนาทีที่ สาม จุดศูนย์สอง ถึง สี่จุดศูนย์สาม น.บอกว่ากินกับข้าว แปดเก้า อย่างก่อนออกจากร้านทุกคนไปปัสสาวะยกเว้นแตงโมที่เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ไปลองฟังดูครับ
ถึงร้านอาหารปุ๊บเนี่ย เราก็ทานข้าวกันโดยปกติ ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงถึงร้านเนี่ยออกจากเรือจากที่ไปรับแซนประมาณสักห้าโมงก็ได้ ห้าโมง ห้าโมงเสร็จแล้วก็ไปถึงร้านอาหารประมาณสักหกโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ย หกโมงครึ่งได้ไหม ประมาณหกโมงครึ่งได้ไหมประมาณอ่า กำลังจะมืดแล้วเออ ก็ไปทานอาหารเสร็จกับข้าวประมาณสัก แปดแปดอย่างเก้าอย่างอะไรเท่าที่จำได้นะคะ แล้วก็ก่อนกลับทุกคนไปปัสสาวะเข้าห้องน้ำเพราะว่าระยะทางมันก็ ไม่ได้สั้นๆอะไรเงี้ย ก็วางแผนกันเข้าห้องน้ำเพราะบนเรือเนี่ยเราไม่เห็นห้องน้ำเราก็เลยไปเข้าห้องน้ำกัน ทุกคนไปยกเว้นโมนะกติกก็ชวนว่าเฮ้ยมึงมึงไม่เข้าห้องน้ำหรอ เออมันก็บอกว่ามันมันไม่ไปไม่ปวด ติกเห็นเขาก็นั่งสารวนกับการแบบ จับโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยโอเคเราก็ไม่ได้คะยั้นคะยอเพื่อถึงละ
ครับนี่ก็คือการพูดว่า กระติก เพื่อนสนิทแตงโมบอกว่าแตงโมไม่ไปปัสสาวะเพื่อนชวนแล้วมัวแต่เล่นมือถือ
ค่ะ เออ
พูดประโยคนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นไงครับสามปีแล้วพูดอย่างนี้นะ แล้วอีกครั้งหนึ่งเทียบกับคุณกระติกพูดอีกครั้งในรายการโหนกระแสวันที่ยี่สิบแปดอีกวันหนึ่งถัดไป
อืม
ในตอนไขปริศนาแตงโมตกเรือเสียชีวิต ตอนที่หนึ่ง อี พี หนึ่งหนึ่งสี่หกวันที่แปดกุมภาพันธ์สองห้า หกห้า เรามาลองดูว่า กระติกยืนยันว่าแตงโมไม่ได้เข้าห้องน้ำ ไปเชิญรับชมกันครับ
คือพวกเราทั้งกลุ่มอ่ะ มีเข้ากันสองรอบรอบแรกคือเพิ่งไปถึงก็คือไปเข้าว่านั่งเรือมาค่อนข้างนานก็คือปวด ก็ไปเข้าที่ร้านอาหารรอบหนึ่งจนทานเสร็จก่อนกลับอ่ะ เราก็ทำธุระกันอีกรอบหนึ่งอย่างตัวติ๊กเองติ๊กพิจารณาแล้วว่ามันนั่งรถนั่งเรือไกล ซึ่งก็ชวนเขาไปด้วยเขานั่งตรงข้าม ตอนทานข้าว ก็ชวนไปว่าเอ้ยไปห้องน้ำไหม เดี๋ยวนั่งนานนะเขาเขาบอกว่าเขาไม่ปวด หนูก็เลยอ่ะโอเคไปเพราะว่าเหมือนเขาสารวนกับการไม่รู้แต่งภาพหรือว่าคุยอะไรกับใครอะไรเงี้ย เราก็ไปกัน แล้วก็กลับไปลงเรือค่ะเพราะตอนนั้นคือเช็คบิลกันหมดแล้ว
อือฮึ
อ่าอันนี้คือเหตุการณ์ที่เรื่องห้องน้ำ
ครับเรื่องห้องน้ำสำคัญมากเพราะเป็นการยืนยันสองครั้งว่าแตงโมไม่ได้เข้าห้องน้ำโชคดีอย่างยิ่ง
ค่ะ
ที่เจ้าของร้านเขาลงรายละเอียดครับ ก็เลยอยากให้คุณเก๋ได้อ่านนิดหนึ่งครับเพราะว่าเราขึ้นคำให้การที่เจ้าของร้านให้การกับตำรวจว่าคนบนเรือโกหกในประเด็นนี้หรือไม่เมื่อสามปีแล้วเชิญครับ
ได้ค่ะ เป็น ค่ะ เป็นคำให้การเปิดชื่อได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยนะคะ บันทึกคำให้การของพยาน คุณนุชนาถเจริญไทยทวี เจ้าของร้านอาหารเนี่ยนะคะ ครัว เอ่อ ครัวบ้านตานิด ก็มีการให้สัมภาษณ์ แล้วก็ตอนหนึ่งก็ให้การไว้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าขณะที่นางสาวภัทรธิดาหรือแตงโมเดินไปเข้าห้องน้ำ ข้าพยายามจะขอถ่ายภาพ แต่ยังไม่มีโอกาสที่เหมาะสม จนกระทั่งทั้งหมดผู้หญิงทั้งสามคน ได้กลับมานั่งที่โต๊ะ หลังจากนั้นประมาณ สิบห้า นาที นางสาวภัทรธิดา ได้เดินมาทางข้า ซึ่งจำได้ว่ามาหาโทรศัพท์ ข้าจึงได้ไปช่วยหา และพอเจอ ข้าได้พูดกับนางสาวภัทรธิดาว่า น้องแตงโม พี่ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ นางสาวภัทรธิดาบอกว่าได้เลยค่ะ ได้ถ่ายภาพจำนวน สี่ ภาพ โดยใช้โทรศัพท์ของข้าพเจ้าเองนี่นะคะ
ครับ
ก็ยืนยันว่าไปเข้าห้องน้ำจริง
จริง อันนี้แหละครับทำให้เรื่องราวที่คุณโกหกกันเนี่ย มันถูกหักล้างด้วยพยานคนอื่นที่เขาถ่ายรูปหน้าห้องน้ำครับ
หน้าห้องน้ำ
และคุณจะโกหกไป เพื่ออะไรครับ ทำไมจะต้องโกหกว่าเขาไม่ได้เข้าห้องน้ำมันไม่เป็นธรรมสำหรับน้องโมไหม เอาล่ะครับทีนี้ คุณกระติกได้พูดต่อในเวลา สี่จุดศูนย์หก ถึง สี่จุดสี่ศูนย์ สี่สิบ วินาที สามสิบสาม วินาที
ค่ะ
ว่าลงเรือกันเป็นไทม์ไลน์ถึงสี่ทุ่มผมให้จับเวลาว่าสี่ทุ่มตกน้ำเกิดเหตุ แต่ตอนหลังตำรวจมาบอกว่าสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีสิบวินาทีห่างกันสามสิบสี่วินาทีแต่วันนั้นพวกเขายังไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบนี้ไปลองฟังดูครับเชิญครับ
แล้วขากลับก็ลงเรือกันไป กลับไปเรื่อยๆเขาก็มีแวะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างทางก็บอกว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรอันนี้คือคุณปอนะ เนี่ยเรื่อยๆไปแล้วก็จน เกิดเหตุอ่ะอันนี้คือคือคือไทม์ไลน์ ไทม์ไลน์เดี๋ยวนะออกจากร้านอาหารมันก็ประมาณสักสองทุ่มอ่ะสองทุ่มเกือบเกือบสองทุ่มหรือประมาณสองทุ่มเนี่ยจำเวลาไม่ได้เป๊ะมาก แต่ว่าเหตุเกิดประมาณ สี่ทุ่มอ่า ค่ะซึ่งตอนขากลับก็ลงเรือกันไป กลับไปเรื่อยๆเขาก็มีแวะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างทางก็
ครับเอาละ พูดถึงสี่ทุ่มกลับมาที่หนึ่งครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ผมมีเรื่องเล่า ว่าถ้าได้มือถือเมื่อไหร่ จะต้องตรวจสอบนอกจากภาพเมื่อสักครู่แล้ว
ค่ะ
บอกใบ้อีกเรื่องหนึ่ง มีข่าวว่า มีข่าวนะครับคนบนเรือโทรโทรศัพท์หาคุณแตงโม ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีใช่หรือเปล่า
ฮะ คนบนเรือ
คนบนเรือ
ถ้าถ้าแตงโมอยู่บนเรือ ก็อยู่เรือเดียวกันนะอาจารย์
ก็ ก็นี่ไงก็มันห่างจากแต่ว่าอันนี้บางแจ็คบอกผมมาผมยังไม่เห็นกับตานะครับแล้วก็ยังไม่เชื่อจนกว่าจะเห็นสมมุติว่าจริงนะ
ฮะ
ก็แปลว่าคุณไม่รู้ว่าแตงโมอยู่ที่ไหนใช่ไหม
ใช่แสดงว่าอยู่คนละที่
ผมก็ถามว่าแล้วตำรวจเขาจะไม่รู้เหรอไอ้เรื่องโทรศัพท์แบบนี้แต่เรายังไม่เห็นไง
ค่ะ
จนกว่าจะเห็นไม่เป็นไรครับเราจะรอแล้วก็เชื่อว่ารอไม่นานด้วยแต่ทีนี้เมื่อท่านผู้ชมรู้ว่าแตงโมไปปัสสาวะปัสสาวะในห้องน้ำที่ครัวตานิกจริงๆเหมือนกับคนอื่นทั่วไปจนร้านค้าเขาก็เจ้าของร้านมายืนยัน แต่ในที่สุดการแสดงอาการของคุณกระติกในนาทีที่ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง ถึง หกจุดศูนย์หก นาทีห้า ห้าวินาที คุณกระติกอยากให้ดูช็อตนี้จริงๆนะครับ จากเรื่องที่โกหกว่าแตงโมไม่ได้เข้าห้องน้ำเนี่ย ดูว่าคุณกระติก แกล้งร้องไห้ขนาดไหน ร้องไห้ด้วยความจริงใจ แล้วเปลี่ยนอารมณ์ผันผวนมากจริงหรือไม่ผมตั้งคำถามนะ และที่สำคัญก็คือ คุณแตงโมเอ้ยคุณกระติกพยายามจะบอกว่า อ้างว่าเพื่อนบอกว่าปวดฉี่ อ้างว่าเพื่อนบอกว่าปวดฉี่คำนี้สำคัญนะครับ
อืม
เดี๋ยวฟังลองฟังดู กระติกก็เลยโต้ไปว่าทำไมมึงไม่ฉี่ตอนนั้นไม่ปวดกูชวนทำไมไม่ไปแล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาโฮขึ้นมาผมถามนะครับ จริงหรือเปล่าครับ ถ้าคุณกระติกรู้ว่าแตงโมปวดฉี่ก็เข้าฟากสิครับเข้าห้องน้ำแปลกไหมครับ กลับร้องไห้ฟูมฟาย ในการแถลงข่าวครั้งนี้ซึ่งพอเรารู้ความจริงคำแถลงข่าวในตอนนั้นดูแปลกมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมว่าแปลกไหมไปลองฟังพร้อมกันครับเชิญครับ
ซึ่งตอน โมไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย เราไม่เห็นไม่รู้เพราะว่าณตอนนั้นน่ะเหมือนหยุดถ่ายรูปแล้วเหนื่อยแล้วอยาก กินบรรยากาศอันนี้เป็นช่วงขากลับนะ ขากลับแล้วหยุดออกจากสะพานพระรามพระรามแปด เออขากลับกำลังจะเข้าที่อู่เรือแล้วอะไรเงี้ย เหตุเกิดตอนนั้นแต่ระหว่างนั้นน่ะเราได้ยินเพื่อนบ่นว่าปวดฉี่เอ้ยปวดฉี่อะไรเงี้ยเราก็ว่าเพื่อนนะว่าเมื่อกี้กูชวนนะทำไมมึงไม่ไป มันก็บอกว่ามันไม่ปวด ติ๊กก็บอกว่ามึงไม่ปวดอ่ะแต่มันมีฉี่อยู่ในกระเพาะทำไมมึงไม่ฉี่ กูชวนทำไมมึงไม่ไป มันก็แห่ๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอ่ะโอเคนี่ก็ตัดไป อ่าเขาก็ ไม่ได้แสดงอาการว่าเขาทนไม่ไหวนึกออกไหมเขาไม่ได้บอกเราอะเออเราก็ไม่ได้สนใจแล้วอะ เราสนใจแต่วิวแล้วตอนนั้นเพราะว่าเราเสียเวลากับการถ่ายรูปเยอะเราไม่ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศเลยเพราะว่าวันนั้นมันบรรยากาศดีมากนะ
อืม
ท่านผู้ชมครับ เห็นอารมณ์ที่แปรปรวนเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวบรรยากาศมันดีมากนะ
อืมอืม
เปลี่ยนโทนแปลกมากแปลกจริงๆนะครับที่ผมสนใจคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ตอนที่เขามีคำอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์มากเลยโอ้โหตอนถกเถียงเพื่อนบอกว่าปวดฉี่กติกถามว่าทำไมมึงไม่ฉี่ตอนนั้นมันไม่ปวด
อืม
กูชวนทำไมไม่ไปเราก็ร้องไห้ออกมา แล้วก็อธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ว่า ก็ทำไมไม่ฉี่ก็เพราะปัสสาวะมันยังมีฉี่อยู่ ตลกไหม
มันไม่เป็นคำพูดที่เราใช้คุยกับเพื่อนนะ
ไปกับพูดที่เขา คนคนก็พูดกันอย่างนี้เหรอ
<laughs> เออ
ว่าอย่าลืมว่าปัสสาวะ มีฉี่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะอยู่โอ้โหมัน เรา
แปลกมาก
เพื่อนเขาพูดกันอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะอาจารย์ <laughs> เพื่อนหนูไม่มีแบบนี้
ทำไมมึงไม่ฉี่ขอฟังอีกทีหนึ่งมันแปลกมากจริงๆครับทำไมถึงมีคำอธิบายว่า แต่อย่าลืมนะกระเพาะปัสสาวะมันมีฉี่อยู่ โหเป็นคำที่พอมาทบทวนแล้ว แปลกมากอีกทีหนึ่งนะ หนึ่งนาทีนี้ครับเชิญครับ
โมไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย เราไม่เห็นไม่รู้เพราะว่าณตอนนั้นน่ะเหมือนหยุดถ่ายรูปแล้วเหนื่อยแล้วอยาก กินบรรยากาศอันนี้เป็นช่วงขากลับนะ ขากลับแล้วหยุดออกจากสะพานพระรามพระรามแปด เออขากลับกำลังจะเข้าที่อู่เรือแล้วอะไรเงี้ย เหตุเกิดตอนนั้นแต่ระหว่างนั้นน่ะเราได้ยินเพื่อนบ่นว่าปวดฉี่เอ้ยปวดฉี่อะไรเงี้ยเราก็ว่าเพื่อนนะว่าเมื่อกี้กูชวนนะทำไมมึงไม่ไป มันก็บอกว่ามันไม่ปวด ติ๊กก็บอกว่ามึงไม่ปวดอ่ะแต่มันมีฉี่อยู่ในกระเพาะทำไมมึงไม่ฉี่ กูชวนทำไมมึงไม่ไป มันก็แห่ๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอ่ะโอเคนี่ก็ตัดไป อ่าเขาก็ ไม่ได้แสดงอาการว่าเขาทนไม่ไหวนึกออกไหมเขาไม่ได้บอกเราอะเออเราก็ไม่ได้สนใจแล้วอะ เราสนใจแต่วิวแล้วตอนนั้นเพราะว่าเราเสียเวลากับการถ่ายรูปเยอะเราไม่ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศเลยเพราะว่าวันนั้นมันบรรยากาศดีมากนะ
อืม
อันนี้ให้ฟังสองรอบไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะผมรู้สึกแปลกจริงๆถึงอารมณ์ที่มัน ดูผันผวน
ฮะ
และมันมันร้องไห้ไม่ต่อเนื่องแล้วกลับมาสงบแล้วบอกโอ้ทิวทัศน์สวยมากเลยนะคะ
เออ
ไอ้ประโยคที่บอกว่า แต่ในกระเพาะปัสสาวะมีฉี่โอ้โหมัน มันไม่ใช่เพื่อนพูดกันนะ
ต้องต้องไปถามคุณหญิงหมอพรทิพย์ว่าคุยกับเพื่อนแบบนี้ไหมคือต้องเป็นนักนิติเวชนะอาจารย์
<laughs> แปลกมาก ต้องนิติเวชหรือเปล่า เออแต่พอเรารู้ความจริงว่าร้านค้าบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันไม่เป็นอย่างเขาฉี่แล้ว
เขาฉี่แล้ว อืม
นะครับ เอาล่ะ
คำถามคือแล้วเขาโกหกทำไมอาจารย์
นี่ไง
ฮะ
ถึงบอกว่า ต้องส่งให้ดอกเตอร์ตรินที่มาร่วมงานก็เพราะอย่างนี้แหละ
เออ
เพราะว่า ทำไมจะต้องปั้นเรื่องว่าแตงโม ไม่ได้ปัสสาวะจึงจะจึงจะสมเหตุสมผลไปปัสสาวะท้ายเรือ
อืม อืม
คือต้องสร้างเรื่องเลยเหรอว่าไม่ได้ปัสสาวะที่ร้านครัวตานิด จึงเป็นเหตุทำให้อั้นปัสสาวะไม่ได้
ค่ะ
แล้วต้องไปปัสสาวะอยู่คนเดียวเพราะคิดไง
เออ
ใช่หรือเปล่า
เออ
ก็แปลว่าการปัสสาวะท้ายเรือมันอาจจะไม่มีจริงหรือเปล่าครับ
อืม อืม
ใช่หรือเปล่าไม่งั้นถึงมันต้องเป็นเรื่องสมเหตุสมผลกันน่ะ
ถูกถูกค่ะอาจารย์
เออ ทีนี้ เอาล่ะ อีกเรื่องหนึ่ง ตอนเดินไป น้องแตงโมจะเดินไปปัสสาวะท้ายเรือ ทีนี้คุณกติกก็พูดต่อ ในเวลา หกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง หกนาฬิกา สามสิบเจ็ดนาที บอกว่าได้อีกทีตะโกนหมดแล้วแล้วก็พยายามอธิบายนะครับว่า ทุกคนหันไปข้างหน้าเรือเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะตีฟูมากถ้าหันไปข้างหลังเอ้า อย่างนั้นนะครับเราจึงไม่สนใจข้างหลังเลย แต่ความจริงคุณกติกลืมไปหนึ่งตำแหน่ง คุณจ๊อบ
ค่ะ
หันด้านข้างครับยังไงก็เห็น คำพูดนี้จึงดูแปลกอีกเช่นเดียวกันในนาทีที่ หกจุดหนึ่งหนึ่ง ถึง หกจุดสามเจ็ด เชิญครับ
ได้ยินเสียงอีกทีคือคนนี้เขาตะโกนแล้ว คือเรือมันไปข้างหน้าทุกคนต้องทำความเข้าใจว่า ไม่มีใครหันหลังผมมันตีเราปล่อยผมอะผมมันจะฟูมากเลยถ้าเราหันหลังเนี่ยทุกคนก็หันไปข้างหน้า คุณปอหรือทุกคนก็ตามเรา ไดเรคชั่นเรามันจะไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราจะไม่สนใจข้างหลังเลยแต่คนเนี้ย เขาอยู่ข้างหลังอยู่แล้วเขานั่งอยู่ท้ายเรืออยู่แล้วเล่นโทรศัพท์ดูนู่นดูนี่ของเขาหลังจากนั้น
ครับลำดับถัดไปครับผมสนใจลำดับถัดไปนะครับ ว่าคนบนเรือเนี่ยใครอยู่หัวเรือกันแน่ ในเมื่อเรารู้ความจริงในที่สะพานสังฮีแล้วก็เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีว่ามีคนห้าคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็ต้องมีคนอยู่บนหัวเรือผมสันนิษฐานมาโดยตลอดว่าปอกระติก อยู่หัวเรือ ปรากฏว่า กระติกบอกว่า ไม่เห็นแตงโมเดินไปนะ ไม่เห็นนะครับ เพราะว่ากระติกอยู่หน้า พูดคุยแยกย้ายกันไปชมบรรยากาศแซนตะโกนจ๊อบตะโกนแล้วก็มีคนอื่นตกบอกคนตกเรือคนตกเรือปอก็เทควนกลับมาและแซนก็เป็นผู้เห็นเขาพูดอย่างนั้นนะครับในนาทีที่ หกจุดสามเจ็ด ถึง เจ็ดจุดสามห้า น.เชิญครับ
หลังจากนั้นติ๊กไม่รู้แล้วติ๊กไม่เห็นแม้กระทั่งตอนโมเดินไปนะ เพราะว่า สุดท้ายอ่ะที่เราคุยกันปกติติ๊กปอหรือคนอื่นๆก็ จะอยู่กันข้างหน้ามีการพูดคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ หลังจากนั้นก็คือเหมือนแยกย้ายกันไปชมบรรยากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นคือเราไม่รู้แล้วว่าโมทำอะไร ต้องเป็นคนนี้ละเพราะคนนี้เขาอยู่สุดท้าย ติ๊กได้ยิน เขาตะโกนเฮ้ยโมตกเรือ หลังจากนั้นก็ได้ยินคุณจ๊อบตะโกน ต่อว่าพี่เฮ้ยพี่พี่มีคนตกเรืออะไรเงี้ย คุณปอเขาก็ภาพเอาเอาภาพที่ติ๊กเห็นนะเขาก็ไปเทค เทคอ่าไอ้พวงมาลัยหมุนกลับอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการตามหาละ เอออันนี้คือคือที่ติ๊กที่ติ๊ก ในในมุมของติ๊กที่ติ๊กเห็นอะไรเงี้ยหลังจากนั้นจะเป็นเป็นคนนี้ ของของแซนที่แบบ ตอนโมตก
ครับเพราะฉะนั้นแล้ว ใครไปเทคเรือปอใช่ไหมครับแสดงว่าอะไรครับ
ปอ
โรเบิร์ตขับอยู่ใช่ไหมครับ
อ้าวแต่ตอนแรกโรเบิร์ตนะ จับพวงมาลัยอ่ะ
ใช่ไหมโรเบิร์ตจับอยู่แล้วปอเข้าไป
ใช่
take ใช่ไหมครับ เขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็แปลว่าโรเบิร์ตขับและปอก็ต้องอยู่หัวเรือใช่ไหมครับอยู่กับคุณกระติก
เราต้องไปดูว่ารอยนิ้วมือที่พวงมาลัยอาจารย์
ยังไงกันแน่ใช่ไหม
มันมีกี่คน
อ่ามันมีกี่คนและอย่างไรกันแน่ทีนี้ ปรากฏว่า แซนครับกลับมาที่คุณแซนจะเล่าให้ฟังว่าคุณแซนในวันนี้กับวันนั้น น้ำหนักความเชื่อมั่นการพูดจา ต่างกันมากเลยนะครับ ต่างกันมากจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมเห็นทุกวันนี้เขาออกทุกวันเลยนะครับแต่น้ำเสียงณวันที่ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ไม่เป็นแบบนี้ นะครับลองไปดูคุณแซนพูดว่าเห็นคุณแตงโมตกเรือ ในเวลา เจ็ดจุดสามแปด น.ถึง แปดจุดหนึ่งสี่ น.ของคลิปนี้นะครับแซนมองเห็นว่าแตงโมตกเรือพลิกทางด้าน ลงมาทำมือด้านขวาของมือแซนก็คือกาบซ้ายเรือ ระบุชัดว่าเกาะขาทั้งสองข้างด้วยมือสองมือและแซน เล่นมือถืออยู่ไปชมกันครับ
ก็เขาพลิก พลิกลงไปด้านข้าง พลิกด้านข้างลงไป อืม ใช่ค่ะ เกาะ เกาะขากันน่ะ ใช่ค่ะ สองข้างอ่ะสองมือ หันหน้าหันหลังออกท้ายเรือหันหน้าชนมาทางฉัน ฉันนอนเล่นมือถืออยู่ ฉันนอนเล่นมือถืออยู่ ดื่ม
ครับเอาละทีนี้ โจทย์สำคัญถัดไปก็คือเมื่อกี้เราคลี่คลายปัญหาหนึ่งเรื่องว่าแตงโมปัสสาวะที่ร้านครัวตอนนี้ไม่ได้เป็นอย่างผู้นี้เขาพูด
ค่ะ เออ
แล้วผู้นี้ก็ปั้นเป็นเรื่องเป็นราวโอ้โหร้องห่มร้องไห้อย่างที่เห็นอยู่นะครับ
ใช่
สองเมาไหมเอออันนี้สำคัญ
เพราะตอนหลังเนี่ยบอกว่าเมาหนัก
ช่วงหลังเนี่ยเมาหนักดื่มสามชั่วโมงเมาแอไม่รู้เรื่องคุมสติไม่ได้จนผมงงนะถ้าเมาแล้วจะเดินลงเรือไปไหวหรือ
อืม
หรือถ้าคุณรู้ว่าเขาเมาคุณไม่จับเขาหรือ
ใช่
อันนี้ผมประหลาดใจนะ
ค่ะ
แต่ณเวลาวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าคุณไม่ได้พูดแบบนี้นะครับ เมื่อมีคนถามว่าดื่มแอลกอฮอล์ไหมคุณตอบว่าดื่มนิดหน่อยเมื่อมีนักข่าวถามว่าแล้วโมล่ะคุณบอกแซนไม่ทราบค่ะ จริงหรือเปล่าครับไปชมกันครับ
ดื่มนิดหน่อยอ่ะ ฉันไม่ทราบอ่ะ ดื่มนิดหน่อยอ่ะ
อ้าว ตกลงยังไง ไม่ทราบหรือว่าดื่มหนัก
ครับเอาละ ทีนี้ คนที่จะรู้อีกคนหนึ่งก็ต้องเป็นพยาน
ค่ะ
ปรากฏว่า คุณปอ ในเรื่องเล่าเช้านี้วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าไปรายงานตำรวจแล้วก็ทำการประกันตัว
อืม
ร้องห่มร้องไห้ยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และในนาทีที่ แปดจุดสามสอง ถึง แปดจุดห้าแปด ปอยืนยันว่าโมไม่เมาครับและดื่มกันน้อยไปฟังคลิปกันครับ
คุณคุณโมเมาไหมฮะ มีอาการเมาแอลกอฮอล์ไหมฮะ
เอ่อเมาเนี่ยผมรับประกันครับว่าไม่เมาแต่ถามว่าเรามีดื่มไวน์ไหมเรามีดื่มไวน์ครับ
ดื่มกันทุกคนทั้งหกคนไหมครับ
เราเรียนตรงๆครับว่าเราเท หกแก้วแต่แต่ละคนเนี่ยดื่มมากดื่มน้อยต่างกันไปแต่จำนวนที่เราดื่มเราไม่ได้ดื่มกันเยอะ
ดื่มตั้งแต่ที่ร้านอาหารหรือดื่มบนเรือครับ
เราเราดื่มในร้านอาหารครับ
ครับเหลือชุดสุดท้ายก็คือเมื่อสองคนพูดยืนยันตรงกันว่าดื่มกันน้อย
อืม อืม ๆ
อาจจะโกหกก็ได้เพราะกลัวว่าจะโดนโทษฐานดื่มแอลกอฮอล์ในระหว่างขับเรือก็ได้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อ
เออ ค่ะ
แต่วันนี้มาพูดว่าโหดื่มกันหนักเลยวันนี้นะ
ค่ะ
ต้องฟังที่ร้านอาหารครับ คลิปเสียงเมื่อวันที่สามมีนาคมสองห้าหกห้าอมรินทร์ทีวีตอนนั้นไปสัมภาษณ์ให้แตงโม แล้วก็ เข้าคุยคุยเรื่องว่าคนในร้านเห็นเรื่องการดื่มกันอย่างไรมากไหมหนักไหมเมาไหม ไปฟังนาทีที่ สามจุด ห้าสี่ ถึง สี่จุดสี่หก น.ครับเชิญครับ
เราไม่ได้ตั้งกล้องติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะ
ไม่เคยมีกล้องวงจร
ใช่ค่ะ ไม่มีเลย ซึ่งกล้องวงจรปิดที่เห็นตอนที่กำลังมาร้านใช่ไหมคะ ก็จะเป็นร้านของข้างๆค่ะ ถือขึ้นมาค่ะ
เป็น
ให้ให้ทางร้านเปิดให้
เป็น
เป็นไวน์ค่ะหนึ่งขวด
เป็นไวน์ขวดเดียว
ก็คือตอนที่หนูมาเก็บแก้วอะไวน์ก็ยังเหลือแบบ ก็ประมาณครึ่งเกือบเกือบครึ่งแก้วอะค่ะ ก็ถือว่ายังเหลืออยู่
อืม
แล้วก็ไอ เราจะใส่เป็นเหยือกให้ใช่ไหมคะ
อืม
รุ่นพี่ที่เขาล้างอะค่ะ เขาก็บอกไวน์ก็ยังเหลือที่เหยือกอยู่
อืมอืม
ค่ะ ซึ่งไวน์หนึ่งหนึ่งขวดมันก็น่าจะได้ประมาณหกเจ็ดแก้วประมาณนี้อะค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะเหมือนเขาแค่ กินพอทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
อืม
ค่ะ แต่ตอนอยู่ร้านคือไม่มีพฤติกรรมอะไรใด ๆ แบบไม่เมาไม่อะไรเลย
เอาล่ะเอาเป็นว่าจบตอนนี้เวลาหมดแล้วเสียดายมากจริงๆของเยอะมากเลยครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าแตงโมปัสสาวะ ที่ร้านครัวตานิดเรียบร้อย
อืม
และไม่ได้เมาครับ เวลาหมดแล้วครับพบกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์หน้ามาขยี้กันต่อครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ